สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมา ลุยหว่านแห ในร่องปาล์มน้ำอ๊อเจ๊าะครับน้ำคลองนี่ประมาณ ลึกประมาณเมตรหนึ่งครับ แล้วก็คลองกันยาวประมาณ20 เมตรนี่แหละแต่ว่ามันมีปลาหลายอยู่ครับปลาค่อใหญ่เนาะผมมาจอบเบิ้งหลายรอบแล้วนะครับเนาะแต่มันหกแน่หน่อยปลามันบ่อนดีอยู่ครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยต้องลื้อคลองก่อนนะครับเนาะต้องลื้อข้างล่างออกก่อน ลื้อพวกงาปาล์มลื้อพวกกิ่งไม้ออกก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลื้อคลองแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับเด้อมามันสิหมานหรือหมานนะครับไปครับ เอาพี่น้องตอนนี้ก็ฮื้อคลองเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ว่าฮื้อบ่ละเอียดปานใดหรอกครับฮื้อพอมันบานได้ก่อนเนาะเดี๋ยวที่จอบบอนก่อนครับจอบบอนให้ปลาใหญ่มันบอนแล้วค่อยบานนะครับบานไปเราค่อยฮื้อคลองไปน้ำนะครับเนาะไปไปครับจอบบอนน้ำกันครับ เอา มาลูปลายังบอนพี่น้องเนาะ มาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเล่นฮื้อคลองน้ำครับ โอ้ยปลาค่อโดดออกอีกแล้ว อีตัวมันเล็กนะครับเนาะ ใบใหม่กันไร ปลายังไม่รู้พี่น้องดำตึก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 อยู่ โอ้ น่าจะเป็นปลาสลิดครับ ปลาค่อโดดออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ เก็บสะสมปลาเล็กปลาน้อยไปนำ ได้ฮื้อคลองไปนำครับ อู้ มีปลาค่อพี่น้อง เดี๋ยวปลาสลิดเอาขึ้นฝั่งไว้ก่อน โอ้ ปลากระสง บ่แม่นปลาค่อ <laughs> บ่แม่นปลาค่อครับ หัวแหลมๆ นี่ครับพี่น้อง ปลากระสง มา มันมาแล้วครับ เดี๋ยวหมักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหื้อคลองไปก่อนครับ โอ้ พี่น้อง บาทแรกพอได้อยู่ครับ แต่ว่าปัญหาคือแกะแหนี่แหละ แกะแหประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ใบไม้ทั้งง่าไม้ทั้งใบไม้เนาะ เมื่อกี้ตอนผมแกะแห ผมได้ยินปลาค่อมันสวบอยู่นี่ครับ นี่อยู่หม่องกอบัวที่ผมดึงขึ้นนี่ครับ ผมสิลองจอบเบิ่งเนาะ ปลาค่อใหญ่อะครับ มันสวบกุบกับกุบกับอยู่ เดี๋ยวลองเบิ่งจะคาวนะครับเนาะ จอบไว้จะคาว โอ้ มีแต่ไม้พี่น้องอยู่ข้างล่าง ต้นขอนไม้โคโลเคเลอยู่ ซูนปลาอยู่ได้เมื่อกี้ หลัวมันโดดออกวะเนาะ อู้ คือเหรอพี่น้อง เนี่ยมันพุ่งออกแล้ว เมื่อกี้มันตำตึกอยู่ขอนไม้ครับ หายเลยครับ ไม้มันหลาย มันเป็นต้นไม้เลยเนาะอยู่นี่ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาจากป่าปาล์มนะครับเนาะ ได้พอได้กินอยู่ครับ ได้หว่านแหสามเทื่อหนึ่ง บ่คุ้มค่าลอกคลองเลย <laughs> ได้ปลาเข็งสองตัว ปลาอีจนหรือปลากระสงตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาสลิดเนาะ สองสามตัว พอได้ป่นอยู่นะครับ เดี๋ยวสิจอบทางนี้ต่อครับนี่ จอบคลองขุดใหม่นี่จะเข้าครับนี่ เคยมาหว่านนี่แหละ เพื่อมันได้ตื่มกันจักตัวสองตัวเนาะ <laughs> ต้องทันได้มืดครับ ตอนนี้แดดกำลังดี โอเคครับผม เดี๋ยวไปจอบต่อทางนี้ครับ โอ้ ขึ้นมาเห็นหัวเลยครับ น่าสิแม่นปลาดุกเนาะ ลุ้นนำกันพี่น้องว่าปลาหยัง <laughs> ขึ้นเห็นหัวเลยครับ บ่ปลาดุกกับปลาเข็งละ อู้ บ่คือดอกพี่น้อง มิดซ้อยม้อย แห แห ครับพี่น้อง มาหว่านแหมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ ได้พอได้ป่นนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าปลาในไอ้ร่องปาล์มนะครับ มันมีปลาใหญ่หลายอยู่ เพราะผมเห็นมันบ่อนหลายเทื่ออยู่นะครับเนาะ แต่ว่าคือว่าแหละ ตมมันเลิกแล้วก็ใบไม้มันหลายครับ มันเอายากครับ มันเอาบ่ได้เนาะ ก็จะค่อยหาวิธีมาเอามันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่ จะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ